ยัง
แต่นี่เราไม่อยาก
ครับหมายความว่าเราพอใจ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่เฉยๆคือทุกอย่างทำให้ดีที่สุด สิ่งใดที่ควรทำก็ทำแต่ว่าสิ่งใดที่เกิดปรากฏแล้วเราก็ยอมรับความเป็นจริง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้นะครับปัจจุบันก็ อยู่ที่บริษัท Mascot Entertainment นะอยู่ตรงลาดพร้าว101ครับเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่บริษัทครับ
นี่
อ๋อ
ทำเพลงด้วยครับ
มีร้านอาหารด้วยใช่ไหม
มีร้านอาหารวินเทจครับก็ร่วมกับเพื่อนๆนะครับก็อยู่ที่101เหมือนกันใครอยากไปฟังนราธิปร้องสดๆ
วินเทจ
ตัวเป็นๆนะครับก็ที่วินเทจวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์ครับ
เข้าไป
อ๋อ
นะครับ
ในซอย101สักกลางๆซอยแล้วมันจะต้องเข้าซอยย่อยไปอีกใช่ไหมฮะ
ครับมีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จยังไม่พอเลี้ยวซ้ายอีกทีทำไมที่เป็นอย่างนี้ทำไมถึงไปอยู่ในตรอกในซอกในซอย
เลี้ยวขวา
เพราะว่าอยากจะทดสอบใจแฟนๆฮะว่ารักกันจริงหรือเปล่า
แน่
ถ้ารักกันจริงนี่ ต้องไปแม้จะเป็นเขาวงกตก็ต้องไป
ต้องไป แต่อย่าไปลึกกว่านั้นพี่เชื่อผม
อย่าไปลึกกว่านั้นครับคือ
พี่อย่าไปเก็บตัวลึกขนาดนั้น
ครับถ้าลึกกว่านั้นสงสัยอย่าว่าแต่แฟนเพลงเลยนักร้องเองก็จะหลงด้วยครับ
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
แล้วมีเพื่อนเพื่อนศิลปินใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
รุ่นเดียวกันเนี่ยไปร่วมร้องเพลงอยู่ด้วย
เช่น ยกตัวอย่างมีออสคีรีบูนกุ้งตวงสิทธิ์เลียมจินดาบ้างมี
กุ้งตวงสิทธิ์เล็มจินดาออสกิริบู
ครับ อย่างคุณภูสมิงหน่อสวรรค์เงี้ยฮะโอ้โหครับครับแล้วก็มี
โอ้ ฮะ
ศิลปินอีกหลายหลายท่านครับมากันอย่างเช่นคุณอัญชุลีบัวแก้วนักร้องประกวด ที่หนึ่งประเทศไทยในอดีตนะ แล้วก็อีกหลายคนตามวงแฟลช
คุณอุ้ยคุณ
ครับมากันเยอะแยะไปหมดเลยครับสลับสับเปลี่ยนกันมาครับ
ค่ะ
ครับ
ในแง่ของผลงานเพลงตอนนี้พี่แดงยังออกผลงานเพลงอยู่ไหม
พี่แดงยังมีครับยังมีเพราะว่า <coughs> คือตัวพี่แดงเองเนี่ยเป็นคนที่เหมือนขุนคลังเพลงนะครับ
นี่
ก็หยุดไม่ได้ที่จะแต่งเพลงนะครับ
อืม
ก็มีเพลงออกมาล่าสุดเป็นซิงเกิลฮะเอาไว้ให้โหลดใส่โทรศัพท์บ้าง หรือว่าเอาไปฟังที่ว่าชื่อเพลงบ้ารัก
บ้ารัก
บ้ารัก
ครับบ้ารัก
อุ้ย
เห็นไหมฮะแสดงอายุขนาดนี้ยังบ้ารัก แสดงว่าไฟยังแรง
โว้วโว้วโว้ว
สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่ะ
บ้ารัก
ครับ
ไหน
ฉันไม่คิดจะหลอกแต่ยายเธอนั้นจึงมาหลอก ฉันไม่คิดหลอกลวงแต่ยายเธอนั้นจึงหลอกลวง ลวงฉันจนติดใจ
โอ้ย
ลวงจนติดใจฮะ คนเรานี่คือทำไมต้องบ้ารัก ความหมายว่า คนเราเนี่ยเวลารักใครมากๆเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนกับคนตาบอดใช่ไหมครับเขาให้ไปทำอะไรไปหมดทุกสิ่ง
ค่ะ
ใช่
ทุกอย่างขึ้นเขาลงห้วยไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่
เพื่อนๆก็ถามว่าเฮ้ยทำไมนายทำแบบนี้ มันบ้ารักว่ะ
อืม
คือมันไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่ฉันจะไม่ทำตามความรู้สึกของฉันคือมันบ้ารักซะแล้ว
เพลงของพี่แดง
เซ็กซี่นะ
เพราะเพลงนี้ทำให้เกิดสุภาษิตความรักทำให้คนตาบอดเร็วๆนี้เอง
แค่ท่อนเดียว โอ้ยเพลงเขาเพิ่งแต่ง
โอ้โหเพลงของพี่แดงตอนนี้เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเมื่อเทียบกับเพลงของชาตรีสมัยก่อนที่แต่งไหมครับ
ก็ไม่เปลี่ยนนะครับถ้าเล่นเป็นฟังเป็นแบบดนตรีเต็มวงแล้วจะเห็นว่าก็คล้ายๆกันคล้ายๆเพราะทำไมถึงบอกคล้ายๆ
ยังมีกลิ่นของชาตรีอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าส่วนใหญ่เพลงวงชาตรีพี่แดงเป็นคนแต่งซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ 70-80% ทีนี้พอ
ค่ะ
พอมาเป็นถึงปัจจุบันเนี่ยกลิ่นอายยังเหมือนเดิมเพราะหนึ่งเนื้อร้องทำนองยังเป็นคนเดิมอยู่เพราะฉะนั้นลีลาทางคอร์ดต่างๆก็ยังเหมือนเดิมสำนวนสมบัติสำนวนอะไรก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคนที่เป็นแฟนชาตรีฟังแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นลีลาของพี่แดงเขานะฮะอย่างเงี้ย
อืมไม่มีใครมาร้องแรปให้ไม่มี
อืม
อาจจะมีนะอาจจะมีนะ
เอ
ฮะ
อาจจะมี
อ
จะแต่งแรปด้วยเหรอฮะ
ก็เคยคืออย่างนี้ฮะมันมีเพลงใหม่อยู่เพลงแต่ว่าไม่ได้มาร้องวันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า ฟองรักสบู่แต่งเอาไว้นะฮะแล้วก็ลองทำดนตรีดูปรากฏว่าท่อนแยกฮะ น้องๆเขาไปใส่เป็นแรปแล้วโอ้โหฟังแล้วมัน
มันเข้าไหมมันเข้ากันไหม
แปลก เข้าแปลกมากเลยมันเป็นเพลงที่พิสดารของนราธิปที่เอาฟองสบู่เนี่ยไปเปรียบกับความรัก
เหรอ
มันความรักนี่ เหมือนฟองสบู่ยิ่งถูก็ยิ่งมีฟองใช่ไหมอุ้ยเซ็กซี่ไหม
ว้าย
เห็นไหม ใช่ไหม
นึกถึงตอนอาบน้ำ
ใช่ใช่นี่แหละครับ
แน่นอน
เพลงมันจะดัง
ชื่อเพลงนี้ไปนึกถึงตอนตัดผมไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องอาบน้ำ
ครับครับครับ
ยิ่งอะไรนะยิ่งถูยิ่งมีฟอง
ยิ่งถูมันก็ยิ่งมีฟอง
โอ้ย
กระแทกใช่ไหมล่ะกระแทกใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ถ้ายังถูไม่หยุดมันจะแสบนะฮะ
ครับครับ
พอแล้ว
ลอกเลยฮะ
ครับครับครับนี่แหละครับครับก็ครับ
พี่ ตอนนี้วัยเนี้ยพี่ยังมีความฝัน
ครับ
พี่ยังตั้งเป้าในชีวิตไว้ยังไงมีไหมฮะ
พี่เพียงแต่ว่าช่วงนี้พี่จะทำชีวิตพี่ให้ดีที่สุดหมายความว่าเป็นนราธิปที่ดีที่สุดกับตัวเองและกับครอบครัวและกับแฟนเพลงครับหมายความว่าอย่างอื่นเนี่ยก็ขอให้มันเดินเข้ามาหาชีวิตเราพยายามเราก็เดินไปปกติ สิ่งที่เข้ามาเราก็ยอมรับ แล้วก็มีความสุขกับมันจนถึง วาระสุดท้ายของชีวิต
วันนี้ให้ดีที่สุด
นี่ ให้ดีที่สุดครับก็อยากจะฝากแฟนๆเพลงครับเหมือนกันครับคนเราเนี่ยถ้ายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ณวินาทีนี้เราก็เป็นสุขครับ
ค่ะ
เป็นสุข
เดี๋ยวนะคะบ้ารักเนี่ย
get ไหมฮะ get ไหมครับ
ครับ
บ้ารัก
คุณสองคน get ไหมฮะ
ครับยิ่งถูยิ่งมีฟองครับ
บ้ารัก
จบเฮ้ยจบแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
นี่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วมายิ่งถูอะไรอีกอะ
ครับ
บ้ารักเนี่ยให้โหลดได้แล้วใช่ไหมคะ
ให้โหลดได้แล้วครับให้โหลดได้แล้ว
แต่ส่วนอะไรนะคะฟองอะไร
อ๋ออันนั้นยังไม่มาครับอันนั้นให้คุณกนกรอไปก่อนนะฮะ
อ๋อ พี่ พี่ก็อยากไปร้องแรป
เออเชิญพี่กรกไปร้องแรปดีกว่า
ชอบมากเลยไม่ชอบฟองสบู่อะไรเงี้ย
อ๋อยังไม่ทันได้ยินเลยใช่ไหมรู้สึกอยากฟังนะฮะเดี๋ยวไว้อุบไปก่อนตอนนี้ฟังบ้ารักไปก่อนอยากจะให้แฟนๆหลายๆคนได้ฟังเพลงนี้ครับเราจะได้มีความสุขกับพี่แดงนะฮะบรรยากาศเก่าๆ
แบบโอ้ เพลงนี้เลยใช่ไหมพี่จะร้องใช่ไหม
เปล่าๆหมายถึงบ้ารักเนี่ยฮะหมายถึงบ้ารัก
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเคไงก็ยังไงถ้าเกิดอยากเจอคุณนราธิปนะฮะพี่แดงก็เชิญได้ที่ร้านอาหารวินเทจ
นะครับ ครับเดี๋ยวฝากนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ เชิญครับ
พอดีประมาณปลายปีนี้ครับพี่แดงก็เมื่อวันที่23 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยได้จัดคอนเสิร์ตร่วมกับ ศิลปินต่างๆช่วยน้ำท่วมไปทีหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ร้านอาหารเลยใช่ไหมฮะ
ที่นั้นนะฮะตอนได้เงินไปประมาณ1.2 ล้านนะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่แดงก็เป็นโต้โผใหม่อีกนะครับ
อืม
จะทำอะไร
จะชวนเพื่อนๆคนเพลงชื่อคอนเสิร์ตคนเพลงรวมพลังสร้างบ้าน
ค่ะ
จะไปเอาเงินที่เราจะทัวร์คอนเสิร์ตฮะทั่วประเทศหัวเมืองใหญ่ๆแล้วจะนำเงินรายได้ต่างๆเนี่ยไปช่วยทั่วประเทศเหมือนกันช่วยคนที่ไม่มีบ้านจะอยู่นะฮะเราคิดแม้กระทั่งแปลนบ้านอะไรไว้เสร็จหมดแล้ว
โอ้เลย
ครับครับอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
โอ้
เป็นโครงการระยะยาวที่คนเพลงรวมพลังสร้างบ้าน
อืม
คือเราจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ทอดทิ้งสังคม
ค่ะ
ครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันอย่างเงี้ย
ประมาณปลายปีนี้นะฮะ
ประมาณปลายปีนี้ครับจะเริ่มคอนเสิร์ตเริ่มจากกรุงเทพก่อนที่นี่รายละเอียดยังไม่ทราบก็เลยวันนี้ขอ
เกริ่นให้ทราบก่อน
โปรยหัวไว้ก่อนนะครับแล้ว
คนเพลงรวมพลังสร้างบ้าน
รวมพลังสร้างบ้านครับ
แน่นอนเจอกันแน่นอน
ซึ่ง ถ้ามีรายละเอียดเดี๋ยวรายการเราจะ
ครับได้ครับ
ได้
โปรโมทให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่แดงนะ
มากครับ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
นะครับ
คะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะ
มาร้องเพลงให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้
มาพูดถึงเกร็ดชีวิต
สวัสดีครับ
ชมครับ
นะฮะที่น่าสนใจและยังเป็นประโยชน์
เสร็จแล้ว ใช่เดี๋ยวพี่แดงก็จะไปลอนดอนแล้วนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอคุณจ๊ะเอ๋ค่ะ
ไป